สวัสดี สำบายดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเนาะ ทุกท่านทุกคน สวัสดีเช้าวันอังคารพี่น้องวันที่ยี่สิบหก เวลาหกโมง ก็ เป็นวันเริ่มงาน ใช้งานใหญ่วันแรกเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดู นี่ก็มาแลนค่ะก่อน วันนี้สายไปห้านาที วันนี้สายไปห้านาทีนะเด็กๆนะ เอา คลิปตอนเช้าๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกวันคุณสดใสต้องเบอร์ดี้ <laughs> โฆษณาให้เลยโฆษณายังบ่เข้าอยู่โฆษณาให้เลยนี่พี่น้องเอ้ย อ่าหลายคนก็คอมเมนต์มาเนาะคลิปที่ปล่อยไปก็ให้กำลังใจหลายเนาะขอบคุณหลายๆเนาะ มาลุ้นกันว่าเฮาสิผ่านบ่พี่น้องใบเซอร์นี่ อาจจะผ่านอยู่ดอกใบเซอร์ซื่อๆอบรมขึ้นที่สูงใบช่างประกอบวิชาชีพ ใบเซอร์ขึ้นที่สูง ไอ้ใบอนุญาตเนาะขึ้นที่สูง หลายคนก็ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องก็ให้กำลังใจใจเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจเบาเซนมาตลอด ฮักแพงแบ่งปันฮักกันตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเซนก็ฮักแพงคือกันทุกคู่สู่คนเนาะ วานนี่ก็มีพอ เอฟ ซี พี่น้องโทรมาจากไสบุ เป็น คนกาฬสินธุ์ว่าซั่นเป็นเคยเป็นตำรวจเกษียณมาพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นมาอยู่กรุงเทพเนาะเพิ่นก็เห็นเบอร์บ่เฮ็ดจังไดโทรมาหาบ่าวเซนเนาะ โทรมาหาบ่าวเซนก็เว้านำเออเป็นจังไดหำเพิ่นว่า พอเอฟซี
ไปหาขวดขยะพุ่น
พอ เอฟ ซี โทรมาเนาะผมก็งงเนาะผู้ใดเนาะวะตอนแรกผมนึกว่าพัสดุโทรมาเนาะ ลองโทรกลับเบิ่งโอ้พ่อ เอฟ ซี พ่อเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้อว่าซั่นพ่อเคยเป็นตำรวจเก่าอยู่บ้านใกล้ๆเจ้าหั่นแหล้วว่าซั่นแต่ตอนนี้พ่อปลดเกษียณแล้วพ่อมาอยู่นำลูกอยู่กรุงเทพว่าซั่น เราเป็นตำรวจเก่านะก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่พ่อติดตามลูกเนาะติดติดตามเบิ่งบ่าวเซนตั้งแต่แต่งงานพุ่นว่าซั่น ตั้งแต่ข้ามไปลาวพุ่นเนาะก็ขอบคุณหลายคนที่ ติดตามบ่าวเซนมาตั้งแต่พุ่นเนาะตั้งแต่สายป่านอยู่ในท้องพุ่นก็มีเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เป็น เอฟ ซี เป็นกำลังใจมาให้บ่าวเซนมาตลอดเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อบาดไอ้พุ่นแหละฮอดใส่งานสิถ่ายหม้องเฮ็ดงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า หนึ่งเมกะไบต์นี่มันใหญ่ส่ำใดเนาะ ใช้โซลาร์เซลล์นี่พี่น้องมันใหญ่แฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งเมกะไบต์นี่ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แผ่น หนึ่งพันหกร้อย แผ่นแต่ว่างานที่เฮาไปรับนี่ก็คือ ไปรับจัดแผ่นให้มันตรงให้มันงามเป็นสติงสติงไปสติงไปสติงหนึ่งจะมีอยู่เจ็ดแผ่นเนาะ ก็คืออนุกรมอะไรพี่น้องสติงหนึ่งก็คือเอาง่ายซะเจ็ดแผ่นนี่ก็สิเข้าเซเว่น สิเข้าเป็นสายเส้นหนึ่งเข้าอินเวอร์เตอร์เส้นหนึ่งเนาะเจ็ดแผ่นนี่เขาเอิ้นว่าหนึ่งสติงเนาะบางทีก็สิบสองสติงสิบสองแผ่นก็คือสติงหนึ่งเนาะน้อยแล้วแต่วัด ต้องไปเบิ่งกันพี่น้องว่า สติงหนึ่งมีจักแผ่นเนาะ ฮอดหน้างานแล้วบ่าวเซียนสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวสิเบื่อกันก่อนเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่บางคนก็ท่าเบิ่งคลิปบ่าวเซียนอยากให้บ่าวเซียนถ่ายคลิปลงมือละคลิปก็ยังดีเนาะพี่น้อง แม่นพี่น้องค่ะบ่าวเซียนก็พยายามถ่ายคลิปให้มันลงคู่มื้อหั่นแหละพี่น้องแต่ว่าสองมื้อหันพักเนาะ วันหยุดก็นอนเนาะพี่น้องพักผ่อนเนาะเลยว่าบ่ได้ ถ่ายคลิปนะพี่น้อง ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนเด้อคันบ่ได้พ่อแม่พี่น้องก็บ่มาฮอดปานนี้เนาะ ก็บ่มี คนใด อุปถัมภ์บ่มีคนติดตามบ่มีคนเบิ่งโฆษณาให้ปานนี้เนาะ อะไรโตโน่
ล่าท้าผีบ่
ล่าท้าผี <laughs> นี่น้องชายอันนี้ศิษย์เอกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดนำกันตั้งแต่พุ่นแหละแรกๆพุ่นเนาะพี่น้องมาตะกี้ก็บ่เป็นหยังเนาะผู้นี้ก็ได้ จนเดี๋ยวนี้ได้เป็นมือขวามือซ้ายเพิ่นละ น้องโตโน่คนหนองคายเนาะ
เวียงจันทน์คนเวียงจันทน์
คนเวียงจันทน์ <laughs> อ้าวพี่น้องฮอดหน้างานใส่งานเดี๋ยวบ่เซียนสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะขอตัวเดินทางก่อนพี่น้องนี่ก็จัดเตรียมของเนาะ มิวอกกี้ สวรรค์แดง ไป let's go แงบ ทางพี่น้องลงมาเรียบร้อยแล้ว ถ่ายยูรถผู้เฒ่าเด้พี่น้องอยู่นี่เพื่อสิยูรถออกได้ เพื่อสิได้ออกแต่ละเทื่อ ถอยรถทุกเช้า เข็นรถทุกเช้า <laughs> ไปพี่น้องพี่น้องเอ้ย โตโน่ ทีมงาน เรียนเขาอยู่นี่เนาะมันมีแต่ขอกนะเขาไม่ได้ใส่ขอกพี่น้องนะ เครื่องมือพร้อมลุยมือนี้ เดี๋ยวไปเจอกันเซฟตี้ลอยพี่น้องตรงนี้สายหัดค้างเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสายหัดค้างหมวก นี่ถุงมือด้วย นี่น้อง อู้เกือบคืองามแต่สร้างนัด สร้างนัดซื้อเกือบตัวนี้ข่อยแน่นะวะ ข่อยเบิกก่อนนะ เพราะว่าเกือบข่อยขาดแล้วไหมหัวเล็กไหม เด้อจักสามร้อย
นี่แบบไหนคะ
งามบ่พี่น้องหัวเล็ก
สามร้อยขายเงินเขาลดให้หกร้อย
โอ้หกร้อยตัวนี้ไปว่าสามร้อยอีพ่ออีแม่เลย เสียตีร้อยเนาะ
ถ้าปิดหน้า
สายรัดค้างเอานี่เด้อ
ผ้าบับ
เอาเส้นเดียวเพราะว่าสายรัดค้าง
ผ้าบับ
ถ้าถ้าปิดทางหน้าเลยไม่มี
อันนี้
แบบเป็นผ้าบับอะครับปิดครึ่ง
ได้แบบนั้นนะมี
มีใช่ไหมคะเอาให้หน่อย
มีค่ะ
อันนี้สายเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้เส้นละยี่สิบห้าบาท
เอา จะเสร็จ
ประมาณ แปดหกเอ็ดเจ็ดหกเจ็ดแปด แต่วันนี้มันนั่นหนึ่งเอานี่
มันมันมันใส่เป็นไหม
มันใส่เป็นหมวกแนวใดหมวกสีน้ำเงินหั่นแหละ
สีน้ำเงินนั่นแหละนั่นแหละไอ้ตัวนั้น
เออแม่นแหละตัวนี้แหละ
เนี่ยมันใส่ไปกับตัวล็อกของ รองในหมวกรองในหมวก
เรียบร้อยพี่น้องฮอดโรงงานแล้วสบายดีปะลุงเอ้
สบายดีครับ
ฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเตรียมของแล้วก็ขึ้นกัน สั้นเทิงพุ่นละ ฝากเป็นกำลังใจด้วยพี่น้อง คูโบต้าสยามคูโบต้า โรงงานสยามคูโบต้าเนาะ ไปเจอกัน ข้างบน ข้างบนเลยกินข้าวก่อนโรงงานพี่น้อง ซุปบะเขียเจ้าปลาแดกเออของแซ่บ เอาเสาก่อนเข้า โรงงานเนาะ เขาบอกให้ดับรถทุกเครื่องทุกครั้งดิ ดับรถทุกครั้งดิ อืมพี่น้องเลย ข่าวน้องกันเด้อ นี่พี่น้องหน้าโรงงาน คูโบต้าสยามคูโบต้าเนาะได้เวลาขึ้นเฮ็ดงานแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเข้าโรงงานกับสีทายบ่ได้เนาะสีทายได้แต่หม่อง ที่เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเจอกันถึงหลังคาพุ่นน่ะสายกลาง มากับสายกลาง สายกลางใส่เกือบอยู่สวัสดีครับ เออ สายกลางไผก็ว่าตัวใหญ่ก็ผมเนาะแม่นอีหลีแหละพี่น้องตัวใหญ่สูงร้อยแปดสิบห้าพุ่นเนาะพี่น้องสูงร้อยเท่าไหร่ก็
ก็แปดสิบสาม
ร้อยแปดสิบสามปาดบาวซีสูงร้อยเจ็ดสิบสามนึงเนาะ
ปีนี้เย็นตัวร้อยเกือบร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ถึงร้อยเก้าสิบโอ้โหน้ำหนักเท่าไหร่
นะแปดสิบสาม
แปดสิบสามปาดน้ำหนักแปดสิบสามพี่น้องสูงร้อยแปดสิบสามเนาะ น้ำหนักแปดสิบสาม บาวซีน้ำหนักเจ็ดสิบสูงร้อยเจ็ดสิบสามหนึ่ง น้องใหญ่กว่าอ้ายเนาะ เจ้ากินเฮ็ดบ่ เจ้ากินเฮ็ดบ่ตอนเจ้ายังหน่อยเจ้าก็ใหญ่ <laughs> ไปพี่น้องเจอกันทั้งเรื่องหลังคาพุ่นละนี่แหละหลังคาที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง ข้างใน วัดความดันก่อนขึ้นที่สูงพี่น้อง ความดันเกินร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบขึ้นบ่ได้เนาะขั้นต่ำต้องเจ็ดสิบแปดสิบนะพี่น้อง ความดันสูงขึ้นบ่ได้เด้อเซฟตี้ร้อยเนาะ ทีมงาน คุณจะเป็นความดันเท่าไหร่ครับร้อยแปดสิบขึ้นไม่ได้นะครับ
เย็นร้อยห้าสิบคือเบอร์
<laughs>
หัวใจเต้นตึบๆอยู่นี่
เอ้ยมึงก็จะตกใจมึงย่านอย่างต่ำๆนึง เซฟตี้ร้อย น้องทรายวัด เราเซียนกับวัดคือกันวัดคู่คนเนาะ ความดันต้องปกติ ปกติบ่เด้ ตกใจผู้สาวงามหันความดันขึ้นได้มอง อย่าตกใจครับอย่าตกใจเดี๋ยวความดันสูง <laughs> ใช้เบลเซตตี้พี่น้อง อืม สองตะขอมันมีตะขอเดียวกัน การตกพี่น้องนี่แหละเบลกันตกเนาะ ใส่เบลกันพี่น้องใส่เป็นบ่ปาก เออใส่พี่น้องเบิ่งดู เออหันแหละใส่ข้างหลังบัดนี้ คล้ายๆเสือกักเออ หันละ แก้วนะพี่น้องขอใส่เบลก่อน นี่พี่น้องห้าเน็ต เรียบร้อยเนาะ เบลมีตะขอ ตะขอเกาะพี่น้องห้าเน็ตเขาเอิ้นห้าเน็ตสองสองตะขอเนาะ ใส่ก่อนขึ้นทุกครั้งนะพี่น้องเซตตี้
หลวม
เออถึงแล้วนี่
หลวมหมด
แล้วก็ตัวนี้มันต้องมามีมาเข่านี่สายสีน้ำเงินหัน
ต้องรัดเขาอีก
มึงใส่บ่ถือเข่าพี่มึงเอามาเข่ายังขา <laughs> ไอ้ห่า เบื่อไงใส่ให้ ใส่ไม่เป็นก็ถามดีอย่าแกล้งโง่ให้พี่เห็นหน่อยดิวะ ชอบแกล้งโง่มากเลยเนี่ยเราเนี่ย
เขาใส่
<laughs> ตัวมันใหญ่หลาย
เอาดึงออกอีก
ห้าเน็ตห้าเน็ตสองตะขอ
ไล่ออกอีก
เอาไปแล้วแหละ เจอกันนั่งบนพี่น้องเอ๋ย งานพี่น้องเอ้ยเรียบร้อย นี่แหละพี่น้องที่เฮ็ดกัน มาจัดแผ่นให้เพิ่นเนาะ ให้มันตรงพี่น้องตอนนี้มันยังบ่ตรง งานหนึ่งเมกทึ่งๆอีกเนาะทั้งล่างนี่ของบาวเซียน นี่พี่น้อง จัดฮอดคุณเลย ทั้งหมดมีอยู่สิบสามสติงเนาะสติงละสิบสองแผ่น นะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะเตรียมของก่อนพี่น้องบัด มีงานใหญ่พี่น้อง ลุย นี่พี่น้องครับน้ำมันเป็นยึกยึกยักยักยังไม่ได้จัดพี่น้องว่างไว้ซื่อ เดี๋ยวก็ จัดให้มันตรงดิ่ง คือฟังปุ่น บาเซียนนี่เป็นคนจัดแผ่นเนาะ ลอยพี่น้องนี่ สิจัดได้บัดนี้พี่น้องเลย ลุยได้บัดนี้ พี่น้องไปเอาของ วางเลยก็ได้วางตามแผ่นเลย วางไว้ข้างๆตามล็อกตามล็อกตามล็อกเลยมันไม่มีเลขอยู่แล้ว เออวางไปเลยแถวไหนก็ได้ เออวางไว้อย่างนั้นแหละ ออปติกมิเซอร์ เป็นงานก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้แรงๆนี่ไทยพี่น้องเบิ่งเนาะ จัดแผ่นก่อนถ้าเขาใส่ทรายพี่น้องเอ้ยถ้าจัดเนาะ จัดกับน้องทรายสองคนจัดแผ่นให้มันตรงนี่พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งตอนแรงๆที่ไทยพี่น้องเบิ่งเนาะ ไปได้พี่น้องเต็มระบบบ่ เอาไปถ่ายได้เนาะหม่องที่เฮาทำงานเนาะถ่ายได้แค่หม่องเดียวนี่แหละพี่น้องนี่ ทรงคือดอกปากเด็ดยังบ่เป็นดอกเจ้าหัน <laughs> เย้พี่น้องแล้วแถวหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยไปพักก่อน ฮ้อนแห้งพี่น้องแดดมื้อนี้ กูดะ นี่แม่นเบิดพี่น้องจัดเบิดนี่ อันนี้จัดแล้วแล้วเนาะมันสิตรงแน่นี่เนาะคันจัด ทางรวมกับแม่นเนาะ แยกเต็มหลังคาเลยแหละพี่น้องเต็มหลังคาคูโบต้าเลยแหละ ใส่ไฟฟรีโหลดเนาะวังกลางวันนี่ เขากระจัดเพื่อนเนาะ ของเฮาสิเป็นโซนนี่เนาะโซนนี่ของเฮา อันนี้ก็จัดแล้วแล้วพี่น้อง มันสิตรงดิ่งโดดขันจัดแล้วก็ดึงสติงเขาล่างว่างเว้งสิเนาะ ไล่ตาในเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวแบบฝ้าวไทยนะจังหน่อยบ่แม่นฝ้าวดอกแบบว่า ฝ้าว ไปพักเนาะพี่น้อง นี่นะแม่นเบิดทางเดินนี่พี่น้องทางเดิน ประเทศทางเดินก่อน เทิงๆกับแม่นเนาะ หลายทีมอยู่พี่น้อง แต่ว่าคนละบริษัท แผ่นใสนี่ห้ามเหยียบเด็ดขาดในตัวของแผ่นใสนี่ แผ่นใสนี่ คนไทยเหยียบนี่มีสิทธิ์ตกลงไปข้างล่างเลยเนาะ นี่แผ่นแนวนี้เนาะ ห้ามเหยียบพี่น้องห้ามเหยียบเด็ดขาด จะบอกไผเนาะบอกเจ้าของอะไรพี่น้อง พอเหยียบปุ๊บมันสิทะลุปุ๊บลงไปล่างเลยเนาะเพราะมันเป็นแผ่นกระเบื้อง แผ่นอ่อนที่สุดเนาะ แผ่นที่มันเป็นแสงอะไรพี่น้อง นี่พี่น้อง โรงงานคูโบต้า นี่พี่น้องเอ้ย งานใหญ่เติบพี่น้องมาจัดแผ่นซื่อๆเนาะ นี่ถึงซ้ายก็ประมาณนี้แหละ ซ้ายวาง ประมาณร้อยสติงนะพี่น้อง สติงหนึ่งกับท่อต่อแดงดำเส้นหนึ่งเนาะ ที่ลงล่างลงไป นี่พี่น้อง ถึงซ้ายเพื่อสิเลี้ยวเพื่อสิจบ อันนี้จนมุนแหละยังบ่เลี้ยวอยู่เนาะ บอกเวจนมุนแหละปากเอ้ย ยังบ่เลี้ยวอยู่ ไปพี่น้องพักก่อน ให้ไทยพี่น้องเบิ้งส่วงแรงๆเนาะส่งยิงได้เกือบแล้วพี่น้อง ทีมนี้ก็ใส่ล่างบอกเวพี่น้อง ล่างที่เฮาเสียวสายเก็บเนาะ สติงหนึ่งยี่สิบแผ่นต่อหนึ่งสติงเนาะบวกกับลบมาสิรีโนเวทกันพี่น้องมันสิเป็นแบบแนวนี้เนาะพี่น้องแบบโซลาร์เซลล์ สีบนกันสติงหนึ่ง เนาะสติงหนึ่งขางหนึ่งออกบวกขางหนึ่งออกลบแล้วก็มาต่อกันเพื่อสิไปตู้อินเวอร์เตอร์นะพี่น้องว่าที่เป็นแบบแนวนี้แหละแบบโซลาร์ เพิ่งบ่ยากดอกพี่น้อง เป็นแผ่นเป็นแผ่นเห็นบ่ที่ว่าเส้นวงไว้เป็น string ทั้งหมดสิบแปด string เนาะ จากพุ่นฮอดพี่สิบแปด string เนาะฮอดพี่ฮอด สุดนี่สิบแปด string เนาะอันนี้คือแถวราง รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดบาเซียนจัดประมาณสามร้อยปัวแผ่นเนาะสามร้อยปลายเนาะ มาเบิ่งมาส้มกันพี่น้องสีงามบ่เนาะอันนี้คือยังบ่ได้จัดเนาะยืดๆยากๆอยู่เนาะพี่น้อง นี่แหละงานโซลาร์เซลล์บูน้ำแดดคือบาวเซียนว่าหันบูน้ำแดดเฮ็ดน้ำแดด มีโฮมก็โชคดีไปมีโฮมพอได้เศร้าเมื่อยเนาะ ก็มาเรียงรางวางรางเนาะพี่น้องนี่เพื่อที่สิเอาสายเข่าแล้วก็ไปตู้ข้างล่างพี่น้องพี่น้อง ถึงสายประมาณสามร้อยเมตรพุทธพี่น้องสายแดงดำบวกลบเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวไทยพี่น้องเบิ้งเนาะ อันนี้ก็ตอนว่างตอนนั่งถ่าพอทีมงานต่อสายแล้วแต่บ่าวเซียนก็สิไปจัดแผ่นแบบนี้ ห่อนคักห่อนแน่พี่น้องเอ้ยห่อนคักห่อนเรือ เป็นไงปาก ห่อนเหรอ เอาพี่น้องโอ้มื้อนี้จักองศาเด้ ฮะโทรศัพท์เบิ่งดู ประมาณสี่สิบห้าพุ่นบ่
นี่อารมณ์พี่น้อง
โอ้ยอดพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยสู้ๆเนาะ แดดฮ้อนนี่แหละพี่น้องก่อนสิว่ามันบูมันบุญสตาร์ทมันยังเจ็ดร้อยเนี่ยที่พี่น้องเอ้ยหน้าจนแดงเบิดเนาะ สู้เอาพี่น้องเอ้ย ทีมงานกำลังตั้งแผ่นผมตั้งแผ่นสิแล้วเนาะลงไปกินข้าวเที่ยงพี่น้องโอ้พี่น้อง จักแดดบ่แดดละพี่น้องเอ้ยพูดละแถวเลยเนาะ แถวหนึ่งประมาณนี้เนาะตั้งกับน้องซ้ายมันนี่ แถวไผ่แถวมันเนาะ เอาพี่น้องพี่ไทยพี่น้องเบิ่ง ตอนในพุ่นละแรงๆแน่จังหน่อยพุ่นละอันนี้โทรศัพท์ฮ้อนเนาะพี่น้อง บ่หารทายยามมันระเบิด <laughs> นะ รอรับชมเนาะจะสวยไหม พักเที่ยงพี่น้องเอ้ย พักเที่ยง ตรงแนวมือนี่ ฮ้อนเนาะ ฮ้อนคัก กินข้าวก่อนนี่แถวนี้ยังบ่ตอบ สิฮอดอยู่บ่เด้มื้อนี้ ขี่เมฆก็บ่มาบังให้แน่เนาะเทวดาฟ้าดินเลย กินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้ กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ผู้ใดว่าไป
ข้างในก็บ่ให้กินให้กินข้างนอก
อย่ามาอย่ามาเด้อมาเด้อ
เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเนาะ
ผู้ใดไปเอาเขาไอเอิญบอก เออได้เด้อเด้อมันรอ
ไม่เอิญก็เดิน ตัดภาพมาตอนแรงพี่น้องเอ้ยห้าโมงละสี่ห้าโมงเหลืออีกสิบนาทีเนาะ จบพี่น้องเอ้ยเลี้ยงแผ่นมื้อนี้เบิดมื้อเอาคักๆเลยพี่น้องมื้อนี้ที่ทายพี่น้องเบิ่ง ตัดภาพมาตอนแรงห้าโมงแล้วเนาะ เลี้ยงแผ่นพี่น้องมื้อนี้ งานใหญ่สามร้อยกว่าเพชร สามร้อยกว่าแผ่นเนาะแต่ว่าเต็มราคาเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเนาะ เม็ดหนึ่งก็ตกอยู่พุ่นแหละพี่น้องพันหกร้อยกว่าแผ่นพุ่นแหละ ใหญ่ไปเต็มโรงงาน คูโบต้าเลยพี่น้องนี่ผมสิทายเบิ่งนี่ละพี่น้องนี่พอเฮาจัดแล้วปุ๊บก็สิตกประมาณนี้นี่ อันนี้คือแผ่นสุดท้ายเนาะ มันก็สิตรงพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่มันก็สิเลี้ยงกันจังสิเลย นี่คือเฮาจัดเนาะ เฮาจัดระเบียบคันว่าตัวใดมันยังบ่ทันได้จัดมันก็สิยึกยักยึกยักนั่นนี่พี่น้องเห็นบ่ มันก็จะเป็นฟันป่าเพราะจัดอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ แถวนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้เมื่อนี้ได้อยู่ประมาณ จักคู่เด้ นี่แหละพี่น้องนี่ เขายิงเอ็นแคมมิดแคมแล้วเนาะเรียบร้อย ได้จักคู่เด้เมื่อนี้หนึ่งสอง คู่หนึ่งนี่ตกสี่สิบแผ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าสองสติงสติงหนึ่งตกอยู่สามแผ่นเนาะ สติงหนึ่งตกอยู่สิบแผ่น สติงละเศร้าแผ่นเนาะพี่น้องสติงหนึ่งก็คือบวกกับลบต่ออนุกรม นี่แถวหนึ่งนี่ก็สี่สิบแผ่นนะพี่น้องจากแผ่นหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ นี่แหละพี่น้องงานบอเซียนก็อยู่ราวๆประมาณนี้หลังคาผุ่นก็เป็นอีกสร้างหนึ่งเนาะ จัดแผ่นอาหารก็เริ่มจัดแถวสุดท้าย อยู่ราวๆประมาณนี้แหละพี่น้องนี่โซลาร์เซลล์แหละนี่พี่น้องเต็มระบบเลยนี่พี่น้องเอ้ย งานใหญ่คักกัน อันนี้คือ ใส่ไฟฟรีกลางวันเลยเนาะพี่น้องพอขันว่า on ระบบปุ๊บคือเพิ่นวัดโวลต์วัดแอมป์ให้มันครบกับ ที่ใส่ไฟแต่ละมื้อเนาะ สิลดเหลือเครื่องต่อเครื่องพี่น้อง นี่เหลือแถวสุดท้ายแล้ว ระบบไฟนี่คันว่าออนระบบปุ๊บโรงงานนี่กลางวันนี่สิใช้ไฟฟรีเลยพี่น้องกลางคืนก็ ต่างหากเนาะกลางคืนก็ใช้จากการไฟฟ้ากลางเว้นก็ใช้ ไฟจากโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องนี่แหละพี่น้องโรงงานส่วนหลายสิติดซ้ำนี่เลยหลายๆแนวนี้เลยพี่ ให้มันพอกัน โอเค โอเคพี่น้อง ตัดภาพมาตอนแรงหกโมงพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เอาจนแล้วเนาะ ประมาณจะแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณสองร้อยกว่าแผ่นพี่น้องมื้อนี้ พอจัดแล้วก็สิตรงแนวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ยึดเรียบร้อยเนาะ วายสายเก็บสายแหละค่ะเหลือแต่มาพ่วง แล้วก็ต่อไปล่างไวเวที่เขาเจ้าวางไว้นี่พี่น้องเป็นยังไงครับ หิวเขาโอ้ไผก็หิวแล้วตอนนี้ สติงละเศร้าแผ่นพี่น้องแถวหนึ่งสิบห้าแผ่นเนาะ คู่หนึ่งกับสามสิบแผ่นในนี่มีอยู่สองสติงพี่น้อง สองสติง มีอยู่สองสติงครึ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นสติงหนึ่งมีแค่ยี่สิบเนาะ นี่พี่น้อง คำแล้วเลิกแล้วเมื่อเดี๋ยวบาดนี้ นี่แหละพี่น้องสู่เอา ประมาณนี้เนาะงานบาเซนเนาะ โซลาร์เซลล์ฟังนี่ก็มี อันนี้ก็แม่นของบาเซนนี่พี่น้องแล้วก็ฟังพุ่นอีกตามแบบที่บาเซนถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ นี่พี่น้องมันสิตรงนี่ทีเลย เขาจัดแล้วนี่งานใหญ่พี่น้องเอ้ยรับจัดแผ่นไปซื้อเนาะแต่ว่าบอกเอนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ สร้างอื่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮามารับจัดแผ่นอย่างเดียวในรูปแบบนี้เนาะ ประมาณสามร้อยกว่าแผ่นเนาะ อ้าวพี่น้องเจอกันอยู่บ้าน ขอเก็บของก่อนเนาะค่ำแหละหกโมงแหละ หกห้าโมงห้าสิบแล้วท่านนี่หอดหกโมงเนาะ จนมืดพี่น้องเอ้ยจนมืดจนค่ำ หาก่อนออกจากโรงงานก็ จัดแผ่นประมาณจักแผ่นตรงสร้างหนูมื้อนี้
สามร้อย
สามร้อยแผ่นนะพี่น้องเอ้ยหาก็ได้ลงจากหลังคา ที่เบาเซนไทยให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้อง งานเบาเซนกับประมาณนี้แดดก็ฮ้อนคักเนาะมื้อนี้เนาะ ฮ้อนบักย่างคักเลยนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ้าวพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงคลิปคลิปเพียงไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเมื่อยแห้งหลายเบอร์เบอร์แล้วมื้อนี้ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวเซียนเด้อที่อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้บาวเซียนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย